บรรดาสาวกได้รับประสบการณ์สำคัญยิ่งจากพระเยซูเจ้า คือพระองค์สวดภาวนาบ่อยๆ วันนี้พระวรสารบอกเราว่า สาวกมาพบพระองค์กำลังสวดภาวนาเพียงพระองค์เดียว ให้เรามาดูพระองค์สวดภาวนา ก่อนจะกระทำภารกิจสำคัญสำคัญ เช่น พระองค์ภาวนาเวลารับศีลล้าง จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่3ข้อที่21พระองค์ภาวนาก่อนเทศนาและรักษา จากบทพระวรสารนักบุญมาระโกบทที่1ข้อที่35พระองค์ภาวนาหลังเทศนาและรักษาจากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่5ข้อที่16พระองค์ภาวนาก่อนเลือกอัครสาวก จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่6ข้อที่12พระองค์ภาวนาก่อนถามอัครสาวกว่าพระองค์เป็นใคร จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่9ข้อที่20พระองค์ภาวนาก่อนสอนสาวกให้ภาวนา จากบทพระวรสาร นักบุญลูกาบทที่11ข้อที่1พระองค์ภาวนาก่อนไปกรุงเยรูซาเล็ม จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่9ข้อที่29พระองค์ภาวนาเมื่อรับประทานอาหารค่ำครั้งสุดท้าย จากบทพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่17ข้อที่1ถึงข้อที่26พระองค์ภาวนาที่เขามะกอก จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่22ข้อที่41และพระองค์ภาวนาบนกางเขนจากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่23ข้อที่34ถ้าพระองค์เป็นพระเจ้ายังเห็นความสำคัญของการสวดภาวนา เราเป็นใครเล่า ที่มองข้ามการสวดภาวนาประจำวัน